โอ้ยทุกคน ผมได้ลูกบิดมาใหม่ นี่สามคูณสามกับสามคูณสองมา
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยหายโศก
รีวิวปะ นี่ แกะง่ายมากทุกคนแกะง่ายมาก เดี๋ยวโอ๊ยตุ๊กตาบัง เดี๋ยวสิไอ้จะผิดนี่ค่ะ
นี่เหรอเลี้ยวขวานี่เหรอ
นี่เขาเขาบอกว่ามีแม่เหล็ก เขาบอกว่ามีแม่เหล็กด้วย มาหนึ่งสอง
เอามันบอกให้เลี้ยวก็เลี้ยวไป จะพากลัว
ทุกคนค่ะดูนะ นี่เอ้าทำไมมันไม่ไปอะผมเห็นแล้วนะ มันมันจะรู้สึกตึบตับเดี๋ยวผมแกะตรงกลางโชว์
สามร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายไปยังซอยแก้ววรวุฒิ
วรวุฒิ
ไม่ใช่ข้างหน้า
โคตรแกะยากมากอะแกะยากจริง แกะยากจริงๆอะ ตรงกลางมันมีแม่เหล็ก นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่ มันเป็นวงกลมวงกลมอะ คือมันแบบต้องดึงออกมาอะ
เลี้ยวซ้ายไปยังซอยแก้ววรวุฒิแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยแก้ววรวุฒิ
มาทุกคนเห็นไหม วรวุฒิ <laughs> ชื่อ มาทุกคนสองคูณสองนะ โอ้โห ถือว่า เป็นรูปแบบที่ต่อยากมาก ไปผมก็ซื้อมานะ อันนี้นี่ อันที่สาม นี่
อีกหนึ่งร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยแก้ววรวุฒิ
นี่ สามคูณสาม
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยแก้ววรวุฒิ
มีสามคูณสามนี่ก็สามคูณสาม นี่ไหมดูรีวิวทั้งหมด นี่ นี่
เดินทางต่อไปบนซอยแก้ววรวุฒิ
เดี๋ยว นี่เห็นไหมครับสองโอ้
ห้ากิโลเมตร
เย้